ปี พระอภัยมณีได้มีลูกกับนางผีเสื้อสมุทรหนึ่งคนชื่อสินสมุทร มีอายุได้8 ปี อาศัยอยู่ในถ้ำกับพระอภัยมณี ไม่มีโอกาสได้เห็นเดือนเห็นตะวัน
ลูกศิลป์ลูกศิลป์อย่าทะเลาะกันไปทั้งลูกพ่อจะนอนเว้นจักคราว
ครับอีพ่อลูกสิว่าเรียนแถวดีนะครับพ่อ
จากนั้นสินสมุทรก็ได้เที่ยวเล่นภายในถ้ำและได้เปิดถ้ำออกไปเล่นด้านนอก และเที่ยวเล่นไปในมหาสมุทรพบสิ่งมีชีวิตต่างๆมากมายที่ไม่เคยเห็นจนรู้สึกตื่นตาตื่นใจ
ว้าว ตั้งแต่เกิดมาข้าก็ไม่ได้ออกจากถ้ำเลย มีสิ่งต่างๆมากมายน่าสนใจจริงๆ เอ๊ะ นั่นมันตัวอะไรอ่ะ รูปร่างหน้าตาแปลกประหลาดจริงๆ จับไปให้ท่านพ่อดูดีกว่า
หลังจากนั้นสินสมุทรก็ได้จับเงือกเข้ากลับมาที่ถ้ำให้พระอภัยมณีดู
อีพ่ออีพ่อลูกจับตัวอีหยังแปลกประหลาดมาให้อีพ่อเบิ่งครับ
เอาลูกจะจับตัวอีหยังมาล่ะมันจำน้องให้ตัวแต่ประหลาดอีหยังติ
เออ ตัวอันนี้แม่พ่อมันคือตัวอีหยังลูกออกไปข้างนอกถามเห็นน้ำทะเลกว้างใหญ่เห็นป่าหลายชนิดแต่บ่เคยเห็นตัวอันนี้แม่พ่อมันคือตัวอีหยัง
พอพระอภัยมณีได้ยินที่สินสมุทรเล่าให้ฟังเช่นนั้นแล้ว จึงบอกความจริงเกี่ยวกับตัวเองและนางผีเสื้อสมุทรให้สินสมุทรฟัง เพื่อหวังให้สินสมุทรพาหนีออกไปจากถ้ำ
ลูกแม่เจ้านั่นจับพ่อมาตั้งแต่พ่อนั่นเป็นบ่าวคนน้อยแล้ว บอกหลวงพ่อขังไว้บ่ให้เห็นเดือนเห็นตะเวนเลยลูก ลูกพาพ่อหนีออกจากถ้ำได้บ่
ขณะที่พระอภัยมณีคุยกับสินสมุทร เงือกเท่าที่ฟังอยู่ก็เสนอตัวพาพระอภัยมณีและสินสมุทรหนีนางยักษ์
ขออภัยพะยะค่ะ จากที่ข้าน้อยฟัง ข้าน้อยยินดีพาท่านหนีจากนางยักษ์เพคะ แต่ว่าเราต้องวางอุบายให้นางยักษ์ไม่อยู่อย่างน้อย3 วัน 3 คืนจึงจะหนีได้ทัน
แล้วเข้านอน ซึ่งในคืนนี้ นางยักษ์ผีเสื้อสมุทรเกิดฝันประหลาดว่าตนเองได้ถูกขโมยกล่องดวงใจ
อ้ายไผอ้ายไผคืนนี้นางฝันบ่ดีเลย นางสิเฮ็ดจั่งใดดี
เอาฝันว่าจังไหนลองบอกให้ฟังมึงดู
นางฝันว่าถูกลักขโมยของแก้วตาดวงใจไป เฮ็ดจั่งใดดีคะ
พอพระอภัยมณีได้ยินเช่นนั้นก็เห็นอุบายที่จะให้นางยักษ์ออกจากถ้ำไป เพื่อที่ตนเองจะหนีออกจากถ้ำและวางอุบายล่อนางยักษ์ออกจากถ้ำทันที
อภิคิดที่ละนะอ้ายว่าเจ้านี่ถือเคราะห์หนักแน่ เจ้าต้องออกไปบำเพ็ญศีลในป่าจัก3 มื้อ 3 คืนจั่งสิดีนะอ้ายว่า
ซั้นนางสิเฮ็ดตามที่อ้ายไพว่า นางสิไปจำศีลในป่า3 วัน 3 คืนเนาะอ้าย
หลังจากพระอภัยมณีวางอุบายล่อนางยักษ์ได้สำเร็จ นางยักษ์ก็ได้ออกจากถ้ำไป และหลังจากที่นางยักษ์ออกจากถ้ำไปแล้ว พระอภัยมณีกับสินสมุทรและเงือกเฒ่าพร้อมลูกสาว ก็ได้พาพระอภัยมณีหนีออกจากถ้ำแล้วเดินทางไปที่เกาะแก้ว หลังจากเวลาผ่านไป3 วันนางยักษ์ก็ได้กลับมายังถ้ำ แต่ก็พบว่าพระอภัยมณี จึงออกตามหา
อ้ายไพ อ้ายไพ อ้ายไพของหลาไปไส
แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่พบ หลังจากหาอยู่พักใหญ่ด้วยความโกรธแค้นและเสียใจ นางยักษ์จึงบริกรรมคาถาเรียกภูตผีปีศาจใน มาเพื่อถามความจริง
โอ้ อันนั้นอปัจจเยอปัตติเตเตนะอปัจจยาอปัตติเตเตพึงอปัตติโกอปัตติเกอเกอเกอ หมา พวก ผีตนใดลูกว่าผัวกูกับลูกกูไปใส่บอกกูมาเดี๋ยวนี้
ข้าน้อยเห็นว่ามีอันเงือกสองผัวเมียกับลูกสาวเงือกงามงามก็พาพระอภัยวดีไปเจ้าค่ะ ไปทางพุ่นน่ะทางใต้พุ่นน่ะ
พอรู้ข่าวนางยักษ์ก็ไม่รีรอ เดินทางโดยการว่ายน้ำผีเสื้อ ตามพระอภัยมณีไปในทันที หลังจากที่พระอภัยมณีและคณะเดินทางมาก็6 วันผ่านไปแล้ว ซึ่งทั้งหมดก็ว่ายน้ำมาอย่างเหนื่อยล้าใกล้หมดแรงเต็มที ทันใดนั้นเอง พระอภัยมณี ก็ได้หันกลับไปมองเห็นด้านหลังว่านางยักษ์กำลังว่ายน้ำตามมาใกล้ๆ สินสมุทรเห็นอย่างนั้นก็ยอมเสียสละตนเองเพื่อที่จะไปขวางนางยักษ์เพื่อถ่วงเวลา
อีแม่อีแม่เจ้าสิไปไสเจ้าคือหน้าตาโหดร้ายแต่ย้านแท้ข้อยย้านโอ้
ลูกคือว่าจังซั่นเวลาแม่ออกจากบ้านแม่ก็ต้องทาปากเขียนคิ้วสุดตัวเนาะถ้าแม่ออกจากบ้านบ่ได้เด้อลูก แล้วพ่อเจ้าไปใส่แม่แนะนำเจ้ากับพ่อเจ้ากลับบ้านกลับบ้านไปลูกป้า
หลังจากสินสมุทรหลอกล่อนางยักษ์อยู่นานแต่ก็ไม่สำเร็จ นางยักษ์รู้ตัวว่าถูกหลอกจึงออกเดินทางตามหาพระอภัยมณีอีกครั้ง และหลังจากที่ตามมาได้สักพักก็พบกับเงือกเฒ่าทั้งสองที่กำลังเดินเวลาเพื่อถ่วงเวลา แต่ก็ไม่สำเร็จเพราะถูกนางยักษ์จับกินเป็นที่เรียบร้อย และนางยักษ์ได้ออกตามหาพระอภัยมณีอีกครั้ง พระอภัยมณีและเงือกสาวก็เดินทางมาถึงเกาะแก้วพิสดาร
ไปน่ะสิละไลเข้าไปกะเบิ่งก่อนนะ
อันว่าโตของข้าคือราศีองค์ใหม่ องค์เก่ามาบ่ได้ ย้อนเมียน้อยเพิ่นอยู่กำตั้งแต่มาถือศีลอยู่กลางป่าลูกและเต้าและเมียผู้ข้าก็บ่มี
เฮ้ยไประบาดฤาษีมีเมีย
ป้าเจ้ามีหยังเป็นจังใดมาจังใดคือพากันมาไก่เทละบานเนี่ย
ขันน้อยมีนางยักษ์มากับหลวงตา หลวงตาซอยขันน้อยแน่ ขันน้อยย่านนางยักษ์มาจับตัวลูกหลายหลาย
เออเอาเดี๋ยวลองตาสีนางทางในให้เจ้าเขา
อ้าวพากันยกสองขาหน้าขึ้น
พนมมือพนมมือสิไม่ยกสองขาหน้าขึ้นได้จังได
อ้าวเออก่อนสิเรียนคาถาอาคมน้ำพอ พอกะสิพา อย่าเฝ้า พอกะสิพาอาราธนาศีลก่อน ให้เป็นสิริมงคลแก่โตเจ้าสะก่อนสันตัว อ้าว ว่าตาม ว้า วิซุงวิซุง มากอมันเลยเชียวมาสันนี่ วันผู้สาวเขาว่าจะสูงโลด
เอาประจักษ์เลย
วิซุงวิซุง
วีตุงวีซุง
ไม่ยุงสูงฝ่าไม่ยาง
ไม่นุ่งสูงกว่าไม่ยาง
รถเคนลมทับทาง
รถเกียร์ลมทับทาง
ถือรถแท็กซี่มุนอายะ
แท็กซี่มุนอาญา
ตายซ้อน
ตายซ้อน
โอ้ยอ่านหนังสือพิมพ์มาแล้วนะเนาะ
มันจังมาสั่งวันอื่น รับศีลเด้อเท้าบาท ปานาละไม่ให้ฆ่าสัตว์
ปานาละเขาไม่ให้ฆ่าสัตว์
ถ้าแล้วแกงมาวัดอันนี้ก็ไม่เป็นไร
แล้วแกงมาวัดอันนี้ก็ไม่เป็นไร
สุราเมระไม่ให้ดื่มเหล้า
สุราเมระไม่ให้ดื่มเหล้า
ถ้าไม่ได้ซื้อเขาก็ดื่มแม่มันลงไป
ถ้าไม่ได้ซื้อเขาก็ดื่มแม่งลงไป
มีคนมาเอา มีคนออกมาให้กูสิให้ของหวานกินเอง
ศีลสองจบแล้วเท่า ต่อไปเป็นเบ้าเป็นแพ้วพ่อกันแย่คาถาจีบสาวเด้อบานเนี่ย โอมอุอะมุมะมุนมัง
โอมอุอะมุมะมุนมังมีสังขยานะครับหลวงตา
หาในนักเตะของเราเป็นกระดาษบ่มี โอมนะโมตัดเสือ
โอมนะโมตัดเสือ
เหลือนั่นกระตัดทรง
เหลือนั่นกระตัดทรง
เหลือจากทรงเฮ็ดผาเส้นมือ
เหลือจากทรงเฮ็ดผาเส้นมือ
เฮ็ดกระด้างเกิดอยู่เสาไฟฟ้า
เฮ็ดกระด้างเกิดอยู่เสาไฟฟ้าโอ้ยอะไรยังไงเกิดเสาไฟฟ้า
มันสิเกิดได้กระด้างเฮ็ดกระด้างเป็นหยังคาถาก็ยังว่าคาถาห้วย
ฤาษีโกรธแล้วว่าน้ำเพิ่นโลดว่าน้ำเพิ่น
เฮ็ดกระด้างเกิดอยู่เสาไฟฟ้า
เฮ็ดกระด้างเกิดอยู่เสาไฟฟ้า
ย่ามมือแรงผู้สาวมาหา
ย่ามมือแรงผู้สาวมาหา
ขันเขาบ่มาเฮาก็ไปเอง
เขาบ่มาเฮาก็ไปเอง
โอมสมุมติด
โอมสมุมติด
นี่คือกระถาจีบสาวตัวลูก
นี่คือกระถาจีบสาวตัวลูก
เราสามเทื่อแล้วก็เป่าเพียงใส่ผู้สาวนั่น
เราสามเทื่อแล้วก็เป่าเพียงใส่ผู้สาวนั่น
พ่อให้โตไปใส่ถึงได้นี่
พ่อให้โตไปใส่ถึงไหนนี่
บ่แม่นให้พ่อให้โตไปใส่
พ่อแม่นให้พ่อให้โตไปใส่
มันจบแล้ว
มันจบแล้ว
ว้าหมอนี่แม่
ปะหมอนี่แม่
ถ้ากูดีๆกับห้านี่ซะเนาะห้าเนี่ย
ไว้ดีกี่ประมาณนี้ซะเนาะเนี่ย
จักบาทจะว่าเหรอหือ
ว้ายังไงนี่หลวงตา
ไม่หมอนี่มันฝึกหลายเติบขึ้นในมือคาถามันจบแต่โอมสมมติติดอยู่นี่เพิ่นทีเพิ่นแต่ว่าเพิ่นนี่แม่
อ่ะ คาถาที่พ่อสอนให้ จื้อให้มันขึ้นใจท่องให้มันได้เอาไปใช้ในทางที่ถูกที่ควรเด้อ
ครับ
อ้าวไป
คนเธอนี้ โอ้ ชีวิตอภัยมณีพี่คือดวงใจ
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ ผีเสื้อสมุทร ผัวกับลูกกูอยู่ไส กูบ่บอก คนกับยักษ์มันอยู่นำกันบ่ได้ดอก มึงกลับไปซะ มึงบ่ต้องมายุ่งเรื่องของกู มึงสิเอาสิ่งบ่ ได้ โอม กูบอกมึงแล้ว มึงกลับไปซะ ก็ได้